สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ไม่ใช่กระปุกอะไร ไม่ใช่กระปุกปลาร้านะคะ แต่ว่าเป็นเชื้อเห็ดนะคะ เชื้อเห็ดตะไคนะคะ หรือที่คนเหนือเปิ้นเอิ้นว่าเห็ดลมนะเจ้า อันนี้เราหมักแบบแห้งนะคะ เราจะไม่หมักแบบน้ำนะคะ เราจะหมักแบบแห้งให้เชื้อเดินไปนะคะ คล้ายๆกับเราทำในวุ้น พี ดี เอ นะคะ แต่เราจะย้ายมาลงกระปุกโดยใช้ข้าวเป็นตัวหลักนะคะ ซึ่งมันจะมีส่วนผสมหลายๆอย่างอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่บอกสูตรเพราะว่ายังไม่แน่ใจนะคะ อันนี้คือการทดลองนะคะ ย้ำว่าเป็นการทดลองให้เพื่อนๆดูก่อนข้างนอกว่า ราหรือเส้นใยเขาเดินหรือยังนะคะ อันนี้หมักได้ห้าวันนะคะ อ่ะซูมไปเลย เดินแล้วนะคะ เห็นไหม นี่ขาวๆเริ่มเดินไปแล้ว หมักได้ห้าวันนะคะ เห็นไหมนะคะ มันไม่ค่อยนี่เนาะ ไม่ค่อยซูมนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวหมวยถือกล้องคนเดียวนะคะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ เดี๋ยวลองเปิดดูก่อนนะ ยังไงดีอ่ะลองดูนะอ่ามาดูกันเลยค่ะ เดินแล้วนะคะ นี่เส้นใยเดินแล้วนะคะ นี่สวยงามมากนะคะ อันนี้จะเป็นหัวเชื้อนะคะ เดี๋ยวเรารอให้เต็มกระปุกก่อนนะคะ รอให้เต็มกระปุกแล้วเราจะเอาหัวเชื้อไปต่อเป็นแม่เชื้อ แล้วเอาแม่เชื้อไปต่อเป็นเชื้อที่จะต้องเพาะเป็นดอกเห็ดนะคะ หลักการมันน่าจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ ว้าว ใยเดินดีมาก หอมเชียวค่ะเพื่อนๆ หอมเห็ดตะไคร้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือหนอนเห็ดนะคะ ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปนะคะ พวกเนี้ยเป็นพวกสำคัญเลยที่จะสร้างดอกเห็ดให้เรานะคะ พวกหนอนพวกนี้นะคะ เห็นไหม สวยเชียวค่ะ เดินเข้าในเม็ดข้าวเต็มๆแล้วนะคะ โอ้โห อันนี้คือเพาะแบบแห้งเราจะไม่เพาะแบบน้ำนะคะ เพาะแบบแห้งให้เชื้อเดินไปนะคะ นอกจากข้าวจะมีส่วนผสมอย่างอื่นอีกที่จะเป็นอาหารของเขานะคะ แต่ยังไม่บอก <laughs> เหมือนที่พูดข้างต้นไป เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสูตรมันจะออกมาแบบไหนนะคะ อันนี้ ดูดูดู อันนี้หมวยทดลองเองนะคะ มันคือการทดลองนะคะเพื่อนๆนะคะ ว้าว สวยค่ะ ภูมิใจค่ะ เดี๋ยวมารอดูอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ ถ้าเดินเต็มเมล็ดข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาขยาย